ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับนะ วันนี้มาเลาะสาครับนะเลาะสาเลาะสางวันนี้ เอ่อพอดี พอฝูงงัว งัวเลี้ยงครับนะเป็นโซนงัวเลี้ยงมีขอกไม้น้ำนะ สั่งโซนแม่จูมนี่แหละมาแล้วนี่ เอ้า <laughs> บอกถึงแม่จูมออกหนาครับเมื่อกี้คือยังอยู่ข้างหลัง นั่นแมนบ่ ไปเรียกใส่ ปากนอก เราไปหรอปากนอก โอ้ไป ไปใกล้ไว้สัน มีคอกของไหมครับนี่ น้องโอม น้องโอมสองตัวนะครับนะ น้องผู้ใดนี่ ของพ่อเนียงบ่นี่ของผู้โอแมนโอ้ของแม่ลอยมั้งครับนี่ น่าจะบ่คุ้นครับเนี่ย นี่ครับ ของนี้มีเท่าไหร่ครับของนี้ไหม หกบ่ หา ของนี้มีหาครับ นี่มาไกลครับ ของนี้ <laughs> ของไม้กันครับเนี่ย นี่ข้อเก้าครับแม่เดือนครับ เหมือนเดิม <laughs> เขาคอกแล้วเลยเอาพักปอดมาลงสาง เห็นงัวพอดีเลย นี่กา อ๋อพอนี้ครับโอ้นี่ไหมนี่ไหมนี่ไหม คอไล่ๆนี่ไหม โอ้ขี่ไล่เดี๋ยววะ โอ้เขาท่าดิพ่อพันธุ์ใดนั่น โอ้ถ้าพ่อแมนดังหมดทุกคนเลยพอสวยนี่ ข้อดังหมด อยู่เฮือนกระดังว่าสิได้ทางพ่อหลายตัวนี้ เขาแล้วครับเลยได้ออกมาเลาะ พอเนี่ยครับอยู่ก็ไม่มีเอ่อแม่จูม เอ่อ แม่ทองรัดนะเป็นน้องโอมนะครับนะ แล้วก็ แม่ลอยครับนะ แม่ลอย แฟนผมมาเลี้ยงนะ ท่านใด ท่านใด จำซื้อว่าท่านใดครับแล้วก็ เอ่อ แม่เดือนแล้วก็พ่อเนียงครับนะ ที่นี่ ไปโซนนี้ครับนะ บรรยากาศเอ่อ ทางจะไปป่าท่ามูลกับทางนี้แหละครับเนี่ย นี่นี่ก็หน้าครับ ไถหุดแล้วนะรอบนึงหนึ่งรอบไปแล้ว แล้วก็จะมีรอบสอง นั่นนี่ครับนะ เอ่อจะท่านได้ไปเบิ่งป่าหญ้าสวนหญ้านะนี่ก็นี่ครับเพราะเพราะ เพราะได้เลี้ยงอยู่ครับนะถ้างัวอยู่แต่ว่าส่วนมากก็จะบ่อยู่กันนะครับ วันนี้ก็ แห้งๆคือกันล่ะครับแต่ว่าจะมีหญ้าอย่างเดียว อ่าก็งัวควายมาโหกันอยู่มีหญ้าอย่างเดียวแล้วก็ บ่มีฟางครับเนาะนี่พื้นที่ ป่าท่ามูลไปนี่นี่ มีหญ้าอย่างเดียวเฮ็ดให้ กินกับเพิ่นบ่ค่อยกินไปเลยนะครับนะแต่ถ้าไรทุ่งที่โล่งครับนะข้อดีคือที่โล่ง ที่โล่งแจ้งแล้วก็แมง ยุงบ่ค่อยมีแล้วก็อากาศหน้าร้อนนี่ก็ ลมมีพัดแน่ลมร้อนก็จริงแต่ว่าก็ สว่างสว่างนะครับนะเป็นโล่งๆเพิ่นอาจจะอยู่ดีกว่า ทางนี้นะครับนะส่วน มานี่ก็ ก็ใกล้แล้วครับนะSanMinifarmก็ใกล้แล้ว พอทรายก็ส่วนๆกันอยู่ว่า เออถ้ามาแต่ว่าทุกปีว่าเป็นจังซี่นะครับมีหญ้ากว่านี้ครับปีนี้ผัดแล้งครับตกแล้งมากผัด นะครับก็เลยต้องไปเลี้ยงพุ่นครับนะ ไปเลี้ยงซะก่อนปลาทามุ่นก็บ่ค่อยมีครับนะมีแต่เลาะๆหน้าปังขี้ขานลัดครับนะ เอาไปติดตามเบิ่งทางพุ่นกันเพิ่นไปฮอดไสแล้ว ถึงพี่แล้วครับนะ โซนเอ่อดอนปูตาครับนะ ก็จะเปลี่ยนไปเยอะครับนะกำลังจะเปลี่ยนใหม่เพิ่นนะครับนะ บวงสรวงไปรอนึงว่าสิเฮ็ดใหม่นะครับเติมใหม่ ทางนี้ครับ โอ้ยังบ่ทันเดี๋ยวบ่ทันอีกน้องโอมครับนะ คือเก่า เดิมๆมานี่ครับจักจักช็อตนี่ครับนี่ บังจ้าจ้าบังจ้าจ้านี่คอก น้องบอยครับนะ อีกรอบนึง ผมไม่ครับ <laughs> ผมไม่ก็พอเหลือมพี่กับน้องมันครับ สนใจตัวไหนบอกเลยครับ ขายสุดตัวอยู่นี่ว่าสัน มันตัวไหนราคา ของผมได้หน่อย ในคอกนี่บ่ โอ้รุ่นนี้มาจากบาทรุ่นหน่อย โอ้คือเด้อล่ะ เอาท่าเด้ เอามาอีกรอบนึงครับนะเบิ่งจ้าจ้าครับนะ ปล่อยคือกันนี่เพราะเนี่ยว่าได้ราคาปล่อยกันว่าซั่น ตรงเวลามันเมื่อยว่าซั่น <laughs> เออ อะให้เบิ่งสองช็อตแล้วครับนะน่าจะเก็บตกกันได้ครบนะ นี่เป็นทีมเลี้ยงตลอดนะครับนะ ส่วนมากจะเลี้ยงตลอด บ่ค่อยได้ ปล่อยครับบ่ปล่อยเลยบ่แม่นบ่ค่อยได้ปล่อยบ่ปล่อยเลยครับนะแต่บ่เลี้ยงครั้งคอกครับนะทีมงานนี่เป็นโซนแม่เดือนแม่ แม่เดือนแม่จูมพ่อเนียงนี่ครับ แม่ร้อยกับสมาชิกใหม่นะพอเลี้ยงงัวใหม่กับ เอ่อ น้องโอมนะครับนะก็นี่ครับบรรยากาศ ปีที่แล้วนี่ก็จะน้ำขึ้นมาหอดพี่ครับนะขึ้นมาหอดตรงนี้เลยครับนะ SanMinifarm ขึ้นมาเลี้ยงคอก ตรงน้ำปลานี่ครับนะนี่น้ำขึ้นมาถึงนี่ครับนะ แล้วก็ นี่ครับ เอ่อเป็นที่กักตัวกักตัวกักตัวเอา กักตัวอ่าโควิดนะครับนะอ่า นี่ครับเตียงยังเพิ่นก็เปลี่ยนมาหมดแล้วนะอยู่นี่ก็ เป็นเขตของหมู่สิบสามเป็นดอนปูตาหมู่สิบสามนะหมู่ที่SanMinifarmอยู่นะครับนะ ก็จะเพิ่นจะ เฮ็ดให้เฮ็ด เฮ็ดเฮือนเฮ็ดบ้านให้ มันปูตาเพิ่นอยู่ใหม่นะครับเนาะ ก็ ขึ้นเสาขึ้นหยังแล้วก็รอ รอก่อสร้างครับนะ อีกจัก รอบหนึ่งนะครับนะ อ่ะเอาลน เอาคลิปนี้ก็คือสิได้ความยาวเนี่ยจักหน่อย พอเท่านี้ครับบ่โดนบ่โดนSanMinifarmก็จะออกมาเส้นนี้แล้วนะ อ่าขี้ข้านตั้งน้ำเมื่อใดก็อาจจะครับนะ มาเร็วเพื่อกันถาพอไส้น้ำ นะไปซองมันก่อนฝนลงมาช่วงว่าหันกะ บ่ซุ่มบันไดครับนะ ไกลๆครับเพราะดินนาดินเปียกน้อยๆก็ยังดีกว่าบ่ตกครับนะแต่ว่าโซนที่ปล่อยไหลทุ่งนี่บ่มีเลยมีห่างครับ เอาคลิปนี้พอว่าส่ำนี้ครับนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ